สวัสดีค่ะ ร้านยางสมเกียรติราชาแม็กนะคะ วันนี้มาเปิดตัวด้วยนี้เลย แม็ก6รูนะคะ เพิ่งมาใหม่เมื่อวานนี้เลยงานสวยมาก งานดีมาก ต้องบอกเลย มันจะเป็นสีเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนเป็นกากเพชรเป็นอะไรข้างในคืองานดีมาก อันนี้6รูนะคะ ขอบ 18 หน้ากว้าง 9.5 หลัง 10 นะคะ หลัง 10.5 อ่ะ แล้วก็มียางใหม่มาลง ยางใหม่มาลงจะเป็นอันนี้เลยนี่ 2 อันนี้ 2 26 265 235 245 275 นะคะ นี่ยางใหม่ๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลัง เป็นเหมือนสายซิ่ง สายวิ่งรับสาวนี่ ราคาไม่แรงค่ะ ถูกมาก ถูกมากจริงๆนี่นะคะยางใหม่ๆเลย ดอกยางแน่นๆ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจเป็นแม็กเดิม เราก็มีเป็นอีซูตัวนี้จะเป็นอีซูขอบ 17 นะคะ ยาง ติดยางป้ายแดงปี 20 เลย สวยๆเลย มีหมด นี่นะคะ มีหมดเลย เส้นสียังแน่นๆอยู่เลย หรือว่าใครจะใส่ตัวเตี้ย ตัวเตี้ยก็มีตัวนี้อีซู16 ใหม่ๆเลย นี่ เป็นไง เส้นสียังอยู่ครบนะคะ หรือว่าจะเป็น ยาง 205 R16 นี่เรามีเต็มเลย เป็นยูของโยโกนะคะ ปี 20 ปี 19 มีหมดเลย หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจแม็กเดิม เราก็มีค่ะ นี่ ตัวนู้นของอีซูตัวนี้ก็อีซูสวยๆ ทั้งนั้นเลย มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Fortune อีซู18 TRD นี่ อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ก็สวย อันนี้ตัวใหม่นะคะ มีหมดเลย ที่ร้านมีหมดเลย มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งค่ะ แต่ส่วนมากจะขายราคาส่งซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรืออะไร นี่ อันนี้ เป็นกระทะติดยางป้ายแดง มีหมดเลยค่ะพี่ๆลองเข้ามาดูก่อนที่ร้าน พ่อค้าท่านไหนที่จับแม็กป้ายแดงอยู่หรือว่า ยังไงก็ลองเข้ามาคุยกันก่อน หรือไม่โทรได้ที่เบอร์ 081-2839843 นะคะ จะติดต่อโดยตรงเลยกับน้าเกียรติ ใจดีมากไม่ต้องห่วงราคาคุยได้ค่ะ ถ้ามาที่ร้านจบทุกตัว แล้วภายในวันถึง2วันนี้ จะมีสินค้าเข้ามาอีก หนูไม่แน่ใจว่าจะเยอะขนาดไหน แต่คือเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จริงมีมือสองด้านล่างอีก มือสองด้านล่างอีก เดี๋ยวจะพาไปชมในคลิปหน้าเนาะ เอาเป็นแยกกันไปว่าอันนี้เป็นป้ายแดงนะ อันนั้นเป็นมือสองนะ เอางี้ดีกว่าง่ายดี สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ